สวัสดีครับวันนี้วันที่แปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม อยู่ที่นะครับดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับ สวนนะครับ อาณาจักรของดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับอยู่ข้างบ้าน วันนี้จะพาไปดูในส่วนของผักสลัดนะครับผมผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับผม เป็นผักสลัดไฮโดรน้ำนิ่งนะครับผม นี่นะครับปลูกไว้ ทานเองนะครับไว้รับประทานเองนะครับเป็นผักสลัดข้างบ้านนี่นะครับ ทุกท่านมารับชมกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับผมที่ดาวดินเนน นะครับนำมาปลูกนะครับผม ปลูกง่ายนะครับผม ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะเลยนะครับผมสำหรับผักไฮโดรโปนิกครับผม เป็น โดยไม่ใช้ น้ำไม่ใช่ดินนะครับผมเรามี อาหารก็จะมีมาเป็น สารอาหารแบบสำเร็จเป็นอาหารสารอาหารแบบ สำเร็จรูปนะครับผม สำเร็จรูปนะครับ ก็หากินง่ายนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าสาร เอ บี นะครับผมนำมาผสมน้ำแล้วก็ ใส่ในกล่องไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็มีรากอย่างลึกลงไปข้างล่างนะครับ นี่ให้ดูให้ดูรากของเขาครับนี่ นี่รากของต้นผักสลัดนะครับผม เขาก็จะดูกินน้ำด้านล่างนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น น้ำ มา ปกติแล้วนะครับเป็นน้ำสะอาดแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมเก็บมาแล้วนะครับเก็บเก็บมารับประทานแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับดาวดินก็มี นะครับให้คำแนะนำได้ในการ เลี้ยงนะครับผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับหรือว่าพวก สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่า เกี่ยวกับผักสลัดก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับผม ก็ปลูกไว้ข้างบ้านนี่เลยนะครับผมที่ดาวดินการ์เด้นโฮมได้ อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับผม อย่างรอบนี้ก็ มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับอันนี้นี่ครับสายพันธุ์ที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่สองนะครับ สายพันธุ์ที่สามก็จะเป็นนี่ครับ กรีนโอ๊กนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับใช้สื่อสารกันก็เป็น Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผมก็ ฝากเข้าไปกดติดตามกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สามารถให้คำแนะนำได้นะครับผมใครที่เคยมีวิธีนะครับ เพาะเลี้ยงแล้ว ได้ผลประโยชน์ที่ดีกว่านี้ก็สามารถนะครับ แบ่งปันประสบการณ์นะครับเพื่อเพื่อนๆเราหลายๆคนจะได้นำไปปรับใช้ในการ เลี้ยงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวนะครับไปทำงานก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการทำงานวันนี้ครับ สวัสดีครับ